ในช่วงปีนี้ มีเกณฑ์ว่าคุณน่าจะมีการติดต่ออะไรทางการเงินแล้ว เนี่ยเริ่มเข้าเขาแล้วเริ่มเข้าเขาตรงที่พระหัสมาอยู่ในภพอริแล้ว คงไม่แค่ไปเบิกเงินหรอกหรือแต่สาวบอกฉันมาอยู่ทั้งทีฉันไม่ไปทำแค่กดเอาเงินสดออกมาหรือเอาเงินสดไปฝากหรอกนะแสดงว่าต้องมีการติดต่อทางการเงินที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับคลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีธนูนะครับ เป็นการทำนาย6เดือนหลังของปี67เนี่ย นะครับผมจะใช้ดาวตรีเทพก็คือพระฤหัสราหูและพระเสาร์เป็นจุดตั้งต้นในคำทำนายนะฮะ ส่วนดาวอื่นๆเนี่ยเขาเป็นดาวเดือนนะครับ1เดือนเปลี่ยนราศีนะฮะทายวันนี้เดือนหน้าก็เปลี่ยนนะฮะแต่3องค์เนี้ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นเป็นอย่างน้อย1ปีละ นะฮะก็นำมาใช้การทำนายแบบว่ายาวๆได้ นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันทีนี้ลัคนาราศีธนูเนี่ย พระฤหัสก็เป็นดาวประจำตัวคุณด้วยนะฮะเขาใส่หมวก2ใบฮะใบหนึ่งตัวฉันอีกใบหนึ่งพันธุ นะครับพันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ ถ้าเป็นบุคคลล่ะพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้คนในครอบครัวฉันนะพันธุ บ้านนะ นี่แหละครับเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นทั้งบุคคลแล้วก็ทรัพย์สินนะฮะ ทีนี้ ตัวคุณวันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตัวคุณเนี่ยวันนี้ไปอยู่ในราศีพฤษภภพอริครับอริแปลว่าอะไรก่อน อริแปลว่าปัญหาครับ อุปสรรคภาระหนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วยนี่คือความหมายของอริอ้าวฉันไม่ตกอริโอ้โหไม่ค่อยดีสิ อาจจะเป็นอย่างนั้นได้แต่อาจจะดีก็ได้นะเดี๋ยวเรามาฟังกันคืออย่างนี้ครับ เหรียญมันมีสองด้านนะฮะมันมีหัวกับก้อยก็คือหัวก็อาจจะเป็นหัวดีก้อยไม่ดีอะไรประมาณนี้คือมีทั้งดีและร้ายอ่ะหัวก้อยอ่ะ นะ ในทุกภพเรือนเนี่ย มันไม่ดีก็ได้ครับ นะฮะและมันดีก็ได้ครับในภพเรือนเนี่ยอ่ะใช่นะฮะจะบอกว่าอยู่ภพนี้ไม่ค่อยดีอริไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีก็ได้หรือบางทีอริดีก็ได้นะครับนะฮะเดี๋ยวจะยกตัวอย่าง วันนี้เดี๋ยวนี้ฉันตกอริ เหมือนกับลัคนาราศีธนู อริแปลว่าปัญหาฉันมีปัญหาจังเลยช่วงปีนี้ช่วงที่ฉันอยู่อย่างเงี้ย ฉันมีปัญหาจังเลย ทำไมทำอะไรอะไรมันมีอุปสรรคจังเลยถ่ายได้นะฮะหรือระวังอะไรที่เกี่ยวกับภาระหนี้สินจะรังควานเอาอันนี้ก็ถ่ายได้ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะแต่เอ๊ะเป็นอย่างนี้หมดเลยไหม จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่มีจุดดีและจุดร้ายครับนะฮะอะไรเป็นตัวชี้วัดล่ะ คงต้องถามท่านทักษาแล้วล่ะ นะฮะ ท่านทักษาเนี่ยทักษานี่แหละฮะ ทักษาประกอบด้วย8ทักษาย่อยฮะบริวารอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีกาลกินีนะ เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยเราก็ทายเอ๊ะตกอริไม่ค่อยดีเลยฮะเดี๋ยวเอาทักษามาใส่ดูซินะฮะเราเอาดาวจรเป็นตัวตั้งแล้วลองทักษามาใส่เพื่ออะไรฮะเพื่อขยายความดูซิมันเป็นอย่างไร หากอยู่ในทักษะทั่วๆไปก็คือบริวารอายุเดชสีอะไรพวกเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในมุมที่ดีทักษะที่ค่อนข้างจะดีนะ นะฮะก็อาจจะเรียกว่าถึงฉันจะตกอริเฮ้ยแต่มันก็ทายดีได้นะ <coughs> นะฮะอริแปลว่าอุปสรรค ยังไงฉันก็มีอุปสรรคอะนะแต่ถ้าทักษะมาดีเนี่ย อุปสรรคต่างๆนานาที่เข้ามา ฉันก็จะแก้ไขได้ไม่ยากตรงนี้ต่างหากล่ะนะฮะแก้ไขได้ไม่ยากเฮ้ยฉันจะเจอกับภาระหนี้สิน มันอาจจะ <coughs> คุณอาจจะไปเจอกับภาระหนี้สินที่ดีเอ๊ะอะไรเหรอภาระหนี้สินมันมีดีด้วยเหรอมีสิครับเช่น ก็คุณสมมติคุณมีเงินไม่พอคุณต้องการฉันพร้อมเหลือเกินที่อยากได้บ้านอยากได้ยานยนต์ อยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่ง เอามาเก็บไว้เอ๊ะแต่รายเงินฉันไม่พอ ทำยังไงก็ต้องกู้เขาสินะ กู้เพื่อนำเงินมาซื้อบ้านที่ดินยานยนต์อะไรอย่างเงี้ย เห็นหรือยังเป็นเรื่องดียังเป็นเรื่องดีครับเป็นหนี้เป็นสินก็จริงแต่เมื่อหมดหนี้หมดสินคุณก็ได้ทรัพย์สินเพิ่มแสดงว่าเป็นหนี้ที่ดีครับเป็นหนี้ที่ดีครับนะตรงนี้ก็ทายอย่างนั้นได้เห็นไหมเป็นหนี้มีปัญหามีสิเงินไม่พอแหละเห็นไหมอะไรอะปัญหาเป็นภาระหนี้สินฉันก็เลยต้องไปกู้อย่างนี้เป็นต้น ทักษะดีแสดงว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะได้มาฉันพร้อมจะเป็นหนี้เป็นสินแล้วแต่หนี้สินเนี่ยมันดีนะ อ้าวแล้วถ้าตีลังกากลับเป็นกาลีล่ะไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงกาลี นะฮะ เฮ้ยปัญหาเยอะจังปัญหาใหม่มาเก่ายังไม่หมดเลยปัญหาใหม่เข้ามาแทรกซ้อนแล้ว แย่จังแฮะปวดหัวกับไอ้ปัญหานี้จังเลยเอาถ่ายได้อย่างนั้นถ่ายได้อย่างนั้นนะหรือจะเรียกว่า ครอบครัวฉันเนี่ยเกิดปัญหาอะไรบางอย่างบางทีก็โทษนะฮะญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยดิอะไรนี่นะเพราะอะไรฮะเพราะพฤหัสเนี่ยอย่างที่บอกนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเขามาจากมีนด้วยพันธุอ่ะ นะฮะมีเกณฑ์นะฮะแก้ปัญหาอะไรร้ายๆเนี่ยในส่วนกาลีนี่อาจจะเป็นเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้ ซ่อมบ้านซ่อมรถแม่มันอยู่ของมันดีๆถ้ามันไม่พังฉันต้องซ่อมไหม ก็ไม่ต้องซ่อมเอากาลีเนี่ยก็เลยต้องซ่อมอยู่เฉยๆแหมอยู่เฉยๆดีอยู่แล้วก็เลยต้องซ่อมเลยเอากาลีสถิตเนี่ย นะฮะ ห <coughs> รือ แต่งบ้านไม่ได้ดั่งใจเลยแต่งรถไม่ได้ดั่งใจเลยก็กาลีสถิตถ้าลองสมมุติอะเป็นทักษะดีๆอะ เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิม แต่งบ้านแต่งรถโอ้โห บ้านนี่วางแผนไว้แต่งเท่านี้ การเงิน คุมไว้อยู่ประมาณนี้สมมติจะแต่งบ้าน <coughs> จะแต่งบ้านตรงเนี้ยฉันมีไว้100,000งบ100,000ช่างบอกได้นะได้นะคุณ100,000เอาอยู่ครับก็เป็นไปตามนั้นผลงานออกมาถูกใจชะมัดเลย วงเงินอยู่ในที่กำหนดไว้เนี่ยเป็นสิริมงคลเนี่ยแต่งรถเหมือนกันแต่งออกมาบ้าดี ช่วงล่างก็ดีพวงมาลัยก็ดีเบรกก็ดีอยู่ในงบที่ฉัน วางเอาไว้และ ก็ได้ในสิ่งที่ต้องการสิริมงคลนี่ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เกิดปัญหาคือไปแต่งบ้านแต่งรถเนี่ยปัญหาไงปัญหาถ้าไม่มีปัญหาคุณไม่ไปแต่งหรอกอะไรอย่างเงี้ยพอไปทำแล้วไปซ่อมแล้วเกิดความดีงามขึ้นเป็นไปตามที่กำหนดไว้อันนี้คือเรียกว่าซ่อมบ้านซ่อมรถแต่งบ้านแต่งรถอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดินนะฮะได้เลยฮะได้หนี้สินก็จริงแต่เป็นหนี้สินที่ดีนะนี่เป็นนี้แต่ถ้าสมมติเป็นกาเลีย ซ่อมบ้านแล้วอ้าว เฮ้ยหลังคารั่วมุงใหม่จ่ายเงินเรียบร้อยฝนตกอ้าวรั่ว <laughs> รั่ว ฮะทำใหม่อีกมีเรื่องของบานปลายแล้วถ้าทำใหม่ก็ต้องมีบานปลายอ่ะจะไม่มากก็น้อยละต้องมีบานปลายแหละแต่งรถเหมือนกัน แต่งไปแล้วไม่สุดทางหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เอาแต่งเพิ่มเอาแต่งเพิ่มเสียเงินไหมเสียเงินกาลีนี่แต่งมาโอ้ยไม่เป็นอย่างที่คิดเลยฮะ ไม่ได้เลือกเลยฮะไม่ถูกใจเลยฮะเข้าอู่ผิดอย่างเงี้ย <laughs> ออกมางานก็ผิดพลาดอู้ไม่ถูกใจเลยเอากาลีอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยสลับกันไปสลับกันมานี่แหละฮะเขาเรียกว่า ทายร้ายทีหนึ่งทายดีทีหนึ่งอยู่ที่ว่า ลัคนาราศีธนูในปีนี้พฤหัสคุณเป็นใครล่ะ ดูทักษะหน่อยเป็นใครล่ะงานทีนี้ถ้าอยากรู้ทักษะไม่รู้ในคลิปผมเนี่ย ผมทำคลิปไว้แล้วการหาทักษะก็ไป search หาเอา ในช่องผมอะมีคุณก็ไปเรียนรู้เอาแล้วคุณก็มาดูแล้วพฤหัสวันนี้เดือนนี้ปีนี้เป็นอะไรนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้ปีนี้เป็นอะไรนะฮะนะครับก็อยู่ประมาณนี้สำหรับพฤหัสบดีทีนี้ เรามาดูดาวเสาร์เรามาดูดาวเสาร์เสาร์เป็นใคร ธนูเนี่ยนี่ตัวคุณนี่พันธุเสาร์นี่ การเงินเลย นะครับการเงินเลย ลัคนาราศีธนูดาวเสาร์คือดาวการเงินไปอยู่ในราศีกุมภพเลยฮะ ภพ สหัชชะ สหัชชะแปลว่าอะไรก่อนสหัชชะแปลว่าญาติก็ได้ เพื่อนก็ได้ การติดต่อประสานงานต่างๆนานา อันนี้สหัชชะอันนี้สหัชชะนะ สหัชชะมาอยู่ตรงเนี้ยนะฮะเหมือนกับไอ้การเงินมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่สหัชชะเนี่ยนะฮะเหมือนกับเฮ้ย ในช่วงปีเนี้ย มีเกณฑ์ว่าคุณน่าจะมีการติดต่ออะไรทางการเงินแล้ว เนี่ยเริ่มเข้าเขาแล้วเริ่มเข้าเขาตรงที่พระหัสมาอยู่ในภพอริแล้ว ติดต่อทางการเงินนะฮะคงไม่แค่ไปเบิกเงินหรอกหรือคงไม่แค่เอาไปเงินไป ไม่คือไม่ใช่ฝากไม่ใช่ถอนติดต่อทางการเงินไม่ใช่แค่นั้นแน่สาวบอกฉันมาอยู่ทั้งทีฉันไม่ไปทำแค่กดเอาเงินสดออกมาหรือเอาเงินสดไปฝากหรอกนะแสดงว่าต้องมีการติดต่อทางการเงินที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะการติดต่อทางการเงินก็อาจจะเรียกว่าใหญ่ๆเลยก็กู้ตังนี่แหละกู้ตังนี่แหละนะก็เนี่ยตกอเลียคุณมีเหตุมีภาระหนี้สินเพราะอะไรเพราะการเงินคุณก็อยู่ในการติดต่อประสานงานมีการติดต่อทางการเงินก็น่าจะติดต่อกับ ไม่ธนาคารก็บุคคลก็ได้ฮะบุคคลก็ได้ธนาคารก็ได้ อันนี้เกณฑ์เนี่ยเกณฑ์เป็นหนี้ หนี้มีสองแบบนะหนี้ดีกับหนี้เสียหนี้ดีก็ดูทักษะสิมาดีๆไหมพระเสาร์มาดีไหมล่ะมาดีก็น่าจะเป็นหนี้ดีแหละดูที่พระรหัสด้วยคือ จริงๆแล้วเราก็ต้องดูพระรหัส ราหูและพระเสาร์ทั้งสามองค์เนี่ย ดาวใหญ่เนี่ยมีใคร ตกกาลกินีไหมเอาอย่างนี้เลยจริงๆนะคือดูดวงหนึ่งอะดูได้แต่ให้ดูทั้งสามเนี่ย ว่าใครไหมเป็นกาลีหากมีคนหนึ่งคนใดท่านหนึ่งท่านใดองค์หนึ่งองค์ใดเป็นกาลกินี ก็จะเหนื่อยได้ครับ ก็จะเหนื่อยได้ครับมันผูกพันกันอยู่ครับมันผูกพันกันอยู่ครับนะดาวสามดวงเนี้ย ไม่ได้ไปไหนไกลต่อกันเลยบอกให้ อยู่ใกล้ๆกันเรื่องราวอยู่ใกล้ๆกันครับ นะมีการติดต่อทางการเงินหรือคุณอาจจะติดต่อทางการเงินเนี่ยสหัสชะเนี่ยติดต่อกับคนรู้จักก็ได้ครับ จะเป็นญาติจะเป็นเพื่อนฉันจะไปขอติดต่อทางการเงินกับเขาคือพูดง่ายไปหยิบยืมญาติหรือหยิบยืมเพื่อนอย่างนี้ก็ได้ครับ อยู่ประมาณนี้นะทักษะเสียเนี่ยอาจจะเรียกว่าระวังเพื่อนหรือว่าญาติหรือคนใกล้ชิด มายุ่งกับตังคุณนะ อย่างนี้ก็ทายได้เช่น นะฮะทักษะเสียเนี่ยฉันต้องไปยืมเขาอ่ะเอ้ยเขาอ่ะต้องมายืมฉันถ้าทักษะดีๆหน่อยฉันก็คงจะไปยืมเขาเพื่ออะไรฮะเพื่อพัฒนาอะไรบางอย่าง ทีนี้ ศาสตร์ชะไปไหนการติดต่อไปไหนคือเนี่ยคุณดูสิดาวมันล้อกันอยู่นะฮะเงินคุณน่ะไปอยู่สหัสชะไปอยู่การติดต่อการติดต่อมาอยู่พันธุครับการติดต่อไปอยู่พันธุครับแสดงว่า คุณจะต้องมีการติดต่อทางการเงินที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ นะฮะ คิดว่าอย่างนั้นส่วนใหญ่ๆของลัคนาธนูจะต้องติดต่อเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์ นะฮะ หรือติดต่อกับ ญาติ คนในครอบครัว นะฮะหรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับ เกณฑ์อยู่อย่างเงี้ยนะฮะเกณฑ์เนี้ยเรียกว่าจะต้องมีการติดต่อเพราะว่าคุณเนี่ยมาอยู่อริคุณพร้อม อะไรฮะ พร้อมที่จะมีปัญหา อริไง จะเป็นปัญหาทั่วๆไปรู้อาจจะเรียกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับทางครอบครัวเฉยๆก็ได้นะ เฮ้ยครอบครัวมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นก็ได้ในครอบครัวโอ้ยปวดหัวชะมัดเอาฉันอยู่อย่างนี้ปวดหัวชะมัดเลยนะเพราะว่า พันธุก็ตกอริ นะ บ้านที่ดินยานยนต์เกิดปัญหาพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเกิดปัญหา ปัญหาเนี่ยเขาเกิดปัญหาฉันอยู่ด้วยนี่ อย่าลืมดิฉันอยู่ด้วยนี่ปัญหาเนี้ยคงหนีไม่พ้นฉันต้องไปมีส่วนร่วมอย่างแน่นอนใช่ไหมใช่ครับอยู่ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ให้ดูนะฮะดูหนึ่งในเนี้ย ใครเป็นกาลีเดือดร้อนด้วยครับยืนยันฮะใครเป็นกาลี สามองค์เนี้ยเขาผูกติดกันอยู่เชื่อผมสิเขาผูกติดกันอยู่ใครเป็นกาลีฉันเป็นด้วยอ่ะ จริงนะไม่ว่าพระรหัสจะเป็นราหูจะเป็นพระเสาร์เป็นหนึ่งในเนี้ยคือพูดง่าย เดือนนี้ปีนี้ลัคนาราศีธนู มีใคร มีตรีเทพเป็นกาลกินี เอี่ยวถึงกันหมด เอี่ยวถึงกันหมดนะฮะมีเหตุได้เดือดร้อนอะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์กันบ้างล่ะนะถ้าเป็นกาลีนะถ้าเป็นกาลีนะมีเหตุได้เดือดร้อนอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์กันบ้างแหละมีเหตุให้เดือดร้อนเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวกันบ้างแหละ เฮ้ยเกณฑ์ไม่ค่อยดีเหรอ ถ้าแบบว่ารวมๆนะ ทายจากดาวจรนะไม่ดีครับ แต่ถ้าเอาทักษะมาลง อาจเป็นเกณฑ์ดีได้ไม่อย่างนั้นธนูมันก็แย่เหมือนกันหมดสิ ใช่ไหมธนูมีกี่ล้านคนนะ ดาวมาปุ๊บเฮ้ยตีเสียหมดเลย เฮ้ยไม่ได้สิหรือดาวมาดีตีดีหมดเลยเฮ้ยไม่ได้สิถูกไหม จะไปดีเหมือนกันหมดหรือเสียเหมือนกันหมดมันไม่ได้ เพราะธนูฉันก็คือฉันนะ อย่าลืมสิว่าอะไรฮะ ดาวเกิดของแต่ละคน อยู่ในพิกัดของตัวเองทั้งนั้น ไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เมื่อดาวเดิมไม่เหมือนกันต่อให้ดาวจรเหมือนกันผลที่ออกมาก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนครับ อีกอย่างหนึ่งทักษะก็ไม่เหมือนกันด้วยนะเห็นป่ะมันมีเงื่อนไขอ่ะคือในการดูดวงหนึ่งดวงอ่ะเงื่อนไขของใครก็ของมันครับผมยืนยันครับ นะฮะของใครก็ของมัน เฮ้ยไอ้นี้มาเขาว่าดีคุณอาจไม่ดีก็ได้ไม่เชื่อลองดูไอ้เนี่ยดาวอย่างเช่นดาวเสาร์เนี่ยบางคนเสาทับลักเสียบางคนโคตรจุกรูเลย <laughs> โคตรดีเลยอ่ะ จริงจริงนะฮะหลายคนมาดูดวงกับผมอ่ะแหมผมเอ่ยชื่อไม่ได้มาดูดวงกับผมเนี่ยเสามาทับเสามาทับ เฮ้ยผมทายบอกว่าเฮ้ยคุณได้ดีอย่างนี้นะก็จริงบอกแล้วคุณกลัวบอกเห็นเขาว่าไปอย่างนั้นอ้าวแล้วจริงๆแล้วผมว่าดีอย่างนี้อย่างเงี้ยจริงไหมล่ะเขาก็จริงฉะนั้น ดาวมาทับเนี่ย ให้ทั้งคุณและโทษครับอยู่ที่ว่าคนคนนั้นน่ะจะทายเสียหรือทายดีเพราะว่า มันแต่ละคนเนี่ยมันวัดตัวตัดอะเหมือนเสื้อตัวหนึ่งอะคุณอะใส่พอดีอีกคนหนึ่งอาจจะใส่คับใส่หลวมต่อให้ใส่พอดีเหมือนกัน แต่แกก็ใส่ไม่สวยเหมือนฉันหรอกเพราะอะไรเพราะเสื้อตัวนี้ตัดมาให้ฉันไม่ได้ตัดให้เธอ ก็เหมือนดวงดาวฮะเวลาดูดวงใครก็ดวงมันนะฮะ จริงๆแล้วมันบอกไม่ได้หรอกว่าดาวอยู่ตรงไหนอะให้คุณหรือให้โทษมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นอะดาวอยู่ตรงเนี้ยให้คุณหรือให้โทษอย่างนี้ถึงถูกต้องนะ ต้องคิดอย่างนี้ด้วยนี่คือเรื่องจริงด้วยไม่ใช่ต้องคิดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่คือเรื่องจริงๆนะฉะนั้น ไม่ต้องคิดหรอกครับบางคนเนี่ยก็ดีบางคนก็ร้ายนะฮะเสาอยู่อย่างเงี้ยบางคนก็ให้โทษบางคนโอ้โห บอกให้ลื่นเลยลื่นเลยนะฮะเพราะรหัสอยู่อลิโอ้แย่แล้วแย่แล้ว ไม่แย่หรอกคุณกำลังจะเป็นหนี้เป็นสินแล้วไปได้ดีครับคือหนี้สินเนี่ยเป็นคือหนี้สินมันมีทั้งหนี้ดีและหนี้เสียเนี่ยอย่าลืมไอ้หนี้เสียคือเป็นแล้วเดือดร้อนในภายภาคหน้าหนี้ดีคือเป็นแล้วเมื่อหมดหนี้ฉันก็ได้ทรัพย์สินมาเป็นเจ้าของ เห็นหรือยังเห็นหรือยังนี่แหละครับดวงดาวครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีธนู สวัสดีครับ